น้ำห้วยจ้า อันนี้คือน้ำห้วยนะคะ ตรงนู้นที่เห็นอันนั้นคือมันเป็นสะพานแล้วก็น้ำไหลค่ะ มันจะล้นตลิ่งอยู่แล้วค่ะ เหลืออีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวจะล้นตลิ่งอ่ะ ดู มีคนมาใส่เบ็ดด้วย นี่ มีคนมาใส่เบ็ดโดยใช้เหยื่อไอ้นี่ค่ะ เหยื่อปลาน้อยอ่ะ เพื่อที่จะล่อปลาตัวใหญ่มากินค่ะ นี่เขาใส่ตลอดแนวเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าปลาถูกเบ็ดที่ไหนได้ เป็นเหยื่อ เนี่ยน้ำห้วยจะล้นแล้วค่ะ น้ำห้วยใกล้จะล้นแล้ว นี่ตรงนี้จะล้นแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียว แต่มีตรงโน้นค่ะ ใกล้สะพานนั้นคือล้นแล้วค่ะ ล้นตั้งแต่วันก่อนอะ 2 วัน 3 วันแล้วค่ะ นั่นคือล้นสะพานแล้ว ตรงนี้คือแบบใกล้จะล้นมากเลย ระดับน้ำแบบเยอะมาก นี่จะล้นแล้วค่ะ ใกล้บ้านคนด้วย น้ำจะล้นแล้ว เดี๋ยวภูพาไปดูน้ำไหล บริเวณน้ำไหล ปกติตรงนี้เขาทำสะพาน ดู เดินมาอย่างนี้ก็เจอตัวปลานะคะ ปลามันเยอะ ปลาเยอะมาก ตรงโน้นน้ำไหลแรงค่ะ ตรงโน้นเป็นสะพานแล้วก็เขาใส่ท่อเนาะ น้ำมันก็เลยไหลแรง จึงจึงจึง ใกล้จะท่วมถนนแล้ว น้ำ นี่น้ำห้วยบ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้าวก็เกือบท่วมแล้วค่ะ ข้าวเกือบท่วมแล้ว ได้ยินแต่เสียงค่ะ เสียงน้ำไหลตรงท่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นู่น ตรงนั้นเป็นน้ำไหลผ่านท่อนะคะ เสียงดัง เดี๋ยวเราจะไปดู พาไปดูใกล้ๆ มาดูไข่ไอ้นี่ ไข่หอย เนี่ย ไข่หอยอ่ะ เห็นไข่ไหม ไข่หอยเชอรี่ค่ะ สวยนะ สีชมพูแบบสวยอะ